คาจิกิใช่ไหมหนู แต่เอาถือแต่ปลายมันเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พระห้องบึมบั่ม โอ้ยห้องมันก็ไล่ไปผู้หนูเอ้ย พี่สมเฮานะ นี่สิโดนตัวนี้ นี่ พี่น้องป้องปาย
สวัสดีค่ะ
ผัวสาวเอื้อยไม่มาค่ะวันนี้
ฝนตกนี่ค่ะบ่สบายนี่
สาวเอื้อยได้แต่คิดฮอด เฮ้ย มันก็ปกตินั่นแหละพี่น้องเอ้ย คิดฮอดผัวเขา
แม่
ผัวเขามันมีเสน่ห์เฮ้ย ขนาดบ่แม่นอีเอื้อยขนาดยัง โอ้ยผู้แอบ
บ่ได้ว่ามีแต่หนูดอกค่ะคนอื่นก็คือกันนั่นแหละค่ะ
อีเอื้อย คนอื่นที่แอบมักผัวเขาที่แบบคบกับผัวเขาเนี่ยก็มีเยอะแยะโทมเทอืมแอบแซบ
รออยู่รอกินพวกเขากับ
เราอยู่เรากินทมเทไป
เยอะแยะ
แต่เพียงแต่เขาบ่ได้ออกสื่อคือมึง
ค่ะ
มึงก็ดีที่ว่าออกสื่อก็แบบบ่ได้วือวาบ่ได้หยังมากมาย หั้นเด
ค่ะ
แต่ก็เฮาก็บ่ได้ส่งเสริมแล้วก็บ่ได้สนับสนุนเด้อพี่น้อง
บ่ให้เฮ็ดเป็นแบบอย่างเด้อพี่น้องเด้อฝากเด้ออย่าไปเอาเป็นแบบอย่างเด้อค่ะ
อย่าไปหาเฮ็ดเป็นแบบอย่างเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าต้นแบบ อื้อ อยากเฮ็ดคือสาวเอื้อย สาวสาว คือสาวเอื้อยก็ต้องเบิ่ง
เบิ่งซะก่อนเด้อ
แม่บ้านเขาว่า เออ เขายอมรับเราได้บ่
ค่ะ
แต่ว่าชะนีน่ะเขายอมรับบ่ได้แน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ว่าเขาบ่ยอมรับแน่นอนชะนีน่ะ นอกจากว่าชะนีคนนั้นน่ะสิเป็นแบบ มันก็มีหลายกรณีเนาะ แบบประมาณว่าแม่หม้ายซี้เนาะ มามักกับผัวเขาก็รวยคนคนนั้นน่ะ เออ รวยแล้วก็สามารถเลี้ยงดูเมีย เมียหลวงได้บัดนี้
ค่ะ
มันก็ยอมรับเดะ บางคนน่ะมันก็ยอมรับเพราะว่าอีกฝ่ายน่ะมีเงิน เออ ผู้เป็นน้อยน่ะมีเงินว่าซั้นซะ เราก็เห็นอยู่ เพียงแต่ว่าบ่ได้ออกสื่อโซเชียล เราก็เห็นอยู่ตัวนี้นั่น แต่ว่าอิ ถามว่าอีเอื้อยมันมีหยัง มันรวยบ่ หือ มันบ่ได้มีหยัง ตัวมันเองมันก็ยังกินนำเราซุมื้อนี้นะ ก็ในเมื่อฮักกันแล้วก็ฮักไปซะก่อน ก็คือไผที่เข้ามาเบิ่งเราบ่อยากให้เครียดหั้นแหละพี่น้อง บ่อยากให้คิดหลาย
เลยมาเพื่อเพลิดเพลินเด้อพี่น้องเด้อ
บ่อยากให้เครียดบ่ต้อง บ่ต้องมาคิดแทน เดี๋ยวมันสิเครียด มันสิบ่สบายใจ บ่สบายใจแล้วก็ระบายความในใจออกมาทาง ทางตัวหนังสือ อืม พอเราไปอ่านเห็นแล้วก็เราก็อยากร้าย เราตอบไปคืนแล้วผัดร้ายเรา ผัดซังเราแหล้วบาดนี้ อืม บ่ต้องมาเกลียดมาซังกันดอกพี่น้องเอ้ย คนดูคนชมท่านผู้ชมทั้งหลายบ่ต้องมาเกลียดมาซังกันดอก อีกอย่างเราก็บ่ได้มีอิหยัง อ่า ผลได้ผลเสียเราบ่ได้มีต่อกันเนาะ
แม่น
อือ
เราก็เฮ็ดของเราเวียกของเราอ่าหน้าที่ของเรา
ผลได้ผลเสียเราบ่ได้มีต่อกันพี่น้อง อย่ามาเกลียดมาซังเราเลย เอาเวลาไปทำมาหากินพู้นดีกว่า อย่ามาคิดแทน อย่ามา โอ๊ย อันนั้นอันนี้ ฮึ เซา มันอย่ามาเครียดแทนเถาะ อืม
อย่าไปมักผัวเขาอย่าไปเอาผัวเขา
ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันก็แก้ไขหยังบ่ได้เลยเดะ ใจมันมักพี่น้องเอ้ย โลกมันเปลี่ยนไปเบิดแล้วซุมื้อนี้นะ
ค่ะ
เมื่อก่อนน่ะแม่นอยู่มันก็มีส่วนน้อยเนาะ มีก็บ่หลายส่วนน้อย แต่ทุกมื้อนี้มันมีหลายแล้วพี่น้องเอ้ยที่แบบว่ามักผัวเขา แอบมีชู้แบบนี้นะ ประเภทแบบนี้มันมีหลายแล้ว
ในโซเชียลในอันน่ะแฮ่งก็หลาย
มันจน มันจนเห็นแบบชินตา <coughs> มันชินตาแล้ว
อ่า
ฝนก็ตกมาบักแรงบัดนี้พี่น้อง
วายคุณนาวสิบ่เปียกบ่นี่
ไผน่ะบักโน่สิไปไส
ฝุ่นจางๆมาแล้วฝุ่น
เปียกหั้นแหล้ว บ่อยากให้เครียดนะ อยากให้เบิ่งซื่อซื่อ
เออ
คืออีเอื้อยกับผัวเขานี่ก็บ่รู้ว่าเขาสิคบกันไปฮอดมื้อใดหั้นเดะ ตอนนี้เราถ่ายคลิปเบิ่งก็ ก็เบิ่งไปซะพี่น้องเอ๋ย และมีอีหนึ่งที่มาว่าเราว่าเขาจ้างมา อั่น สร้างคอนเทนต์น่ะ โอ้ย สิไปเอาหยังมาจ้างบ่
โอ้ยางขับรถมาถามว่าเพื่อนเราพี่น้องเอ้ย
บางคนน่ะก็เข้ามาเบิ่งคลิปเราแล้วก็ซังเรา อืม ซังแหล้ว น้อยว่าสิบ่ตกแฮงบ่ตกแฮงเถอะพี่น้องเอ้ย ว่าสิเว้าเรื่องราวของอีเอื้อยแบบ บ่ได้อรรถรสซ้ำ อะไรพี่น้องมื้อนี้กับพวกอีเอื้อยบ่ได้มาเด้อจ้า เอฟ ซี คนใดคิดฮอดอยู่บ่จ้า หลายคนคือสิคิดฮอดอยู่เนาะ
แฟนสาวเอื้อยหล่ออ่ะ
แฟนสาวเอื้อยลอง บ่หยุดเลยพี่น้อง พี่น้องบ่หยุดเลย แต่กระแห้งบาดนี้ พี่มันมาทางนี้บาดนี้ นี่มันมาจากสีเลย ปี๊บ พี่น้องป้องปาย เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ พายุเข้าหนักมากเลย หากเอาปุ๋ยไปหว่านใส่หญ้า ไหลไปนำน้ำเบิดปุ๋ยนี่ จะแม่นเด้ เอา แห้งกันแห้ง